ชื่อธารินีค่ะ ชุติเมธารักษ์ชื่อเล่นชื่อเบล ศูนย์ศูนย์เก้าค่ะ
นางสาวบุษยมาศทิพกรชื่อเล่นชื่อผุดอ่ารหัสหนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์ค่ะ
สุดารัตน์สันทัดการ ศูนย์ศูนย์ศูนย์สี่ค่ะ
ค่ะชลิดาแก้วมโนห้าเจ็ดหนึ่งสองเก้าสามศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์สามค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อมินตาคำกลางค่ะ ศูนย์ศูนย์แปดค่ะ
ที่จริง มันเป็นหนังเกี่ยวกับครอบครัว ส่วนเรื่องประเด็นผีอะไรแบบเนี้ย มันคือประเด็นเสริมขึ้นมา เพื่อสร้างคำว่าครอบครัวให้มันดูมีอะไรมากขึ้น คือด้วยความที่ว่าหนังมันเราไม่ได้ต้องการให้มันแบบเป็นหนังผีตึงโป๊ะอะ หนังผีที่มัน ใช้เล่นกับแบบจังหวะหรือซาวที่มันแบบดังอะไรอย่างเงี้ย แต่คือเราเป็นเหมือนหนังผีที่มานิ่งๆเงียบๆ เหมือนที่จะสื่อถึงครอบครัวมากกว่า ก็คือความสงบ มันเป็นคืออย่างเรื่องย่ออย่างเงี้ย มันเป็นแบบเกี่ยวกับการทำพิธีกรรม ขึ้นชื่อว่าพิธีกรรมอ่ะ มันคือความเงียบสงบ มันคือความสงบในความมืด เราเล่นกับความเงียบแล้วก็แสงมากกว่า
เอ่อที่คิดมาทีแรกใช่ไหมก็อารมณ์มันหนังมันเอ่อมันเป็นหนังอารมณ์แบบเอ่อพิธีกรรมใช่ไหมแล้วก็แนวแนวหนังผีหนัง หนังแม่กับลูกด้วยอะไรเงี้ยก็ต้องเป็นอารมณ์แบบเศร้าๆไหม
ก็คิดว่า
อืม
sound มันน่าจะเป็น sound แบบว่าหลอนๆปน เศร้าๆ
ทำนองเหรอ มันจะเป็น ช้าๆ ไม่เร็วอ่ะ คือเป็นดนตรีแบบเศร้า ซะส่วนใหญ่ ก็คือส่วนใหญ่เราก็จะใช้เป็นเปียโน อ่า ถ้าเกิดเครื่องดนตรีไทยก็เป็นพวกเครื่องสายค่ะ
แล้วก็เพลงของหนังส่วนตัวก็คิดว่าโหยหวนโหยหวนนิดๆเราคิดถึงคนที่ตายไปแล้วอะไรเงี้ยมันก็ ใช้เสียงให้ดูโหยหวนจะได้ดูน่ากลัวน่ากลัวหน่อย
ซีนซีนหนึ่งที่แบบว่าลูกใช้ช่วงเวลาใช้ช่วงเวลาในการแบบคิดถึงหรือแบบรำลึกถึงอันเนี้ยคนที่จากไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะซาวคิดว่าซาวมันควรจะเป็นอะไรที่แบบว่า ร่ำร้องปวดร้าวหรืออะไรอย่างเงี้ยกับความเศร้าเสียใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างที่บอกไปว่า มันคือความเงียบสงบกับความเศร้า พอเราพูดถึงความเศร้าอ่ะ เปียโนมันก็จะมาก่อน เราจะ search ดูได้ว่า YouTube อย่างเงี้ย ถ้า sad พูดว่า sad ปุ๊บ sound sad อย่างเงี้ย มันก็จะเป็นเปียโนขึ้นซะส่วนใหญ่ เปียโนมันเป็นเครื่องดนตรีที่เล่นได้ทั้งจังหวะช้าและจังหวะเร็ว ตึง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 อย่างเงี้ย มันก็จะเร็ว แต่ถ้าตึงตึงตึง มันก็จะเป็นอีก อีก อีกแบบอีกอารมณ์หนึ่งไปเลยอ่ะ ซึ่ง ถ้า เราใช้ใช่ไหม เราใช้อยู่ในฉากที่แบบตัวละครกำลังแบบ รำลึกถึง สิ่งที่ ที่มันขาดหายไปจากเขาอะ ทำให้เขาเกิดความเศร้า อ่ะดนตรีก็จะขึ้นมาเป็นจังหวะช้าๆค่อยๆไล่อารมณ์ไปเรื่อยๆ
จริงๆอยากได้เสียงซอนะ เพราะเสียงระนาดที่บอกมันเหมือนแบบไว้เล่นกับดนตรีอะไรที่มันใหญ่ๆอ่ะ อืมแต่นี่เราไม่ได้แบบเราทำไม่ได้ทำหนังใหญ่อะไรขนาดนั้น เราอยากได้เสียงซอแบบคอเบาๆเหมือนแบบปู่ชิวอะไรเงี้ย
เครื่องดนตรีที่ใช้ก็ก็ถ้ายกตัวอย่างให้เป็นเครื่องดนตรีก็ควรในความรู้สึกก็คิดว่าน่าจะเป็นเปียโน เพราะว่าเปียโนสามารถบังคับแล้วก็ควบคุมจังหวะตามที่เราต้องการได้ ถ้าเราต้องการให้ เอ่อ sound มันเศร้าหรือ รู้สึกยังไงตามเพลงเนี้ยเราก็สามารถบิวกับเปียโนได้
แต่เปียโนน่าจะแบบว่าเข้าทางมากที่สุดอะค่ะเพราะว่า มันก็สามารถได้ไล่เสียงโน้ตอะไรเงี้ยไปเสียงสูงต่ำหรือแบบทำให้แบบเล่นเร็วๆหรือเล่นช้าๆให้เพื่อให้มันเร้าอารมณ์ได้อะไรเงี้ยค่ะ
ใช้เสียงคนหนึ่งคน ซึ่งเป็นเสียงผู้ชาย ผู้ชายมันมีความหนักแน่นในเสียงอะ ไม่ว่าจะตะโกนหรืออะไรอย่างเงี้ย แล้วเทคนิคที่เราทำก็คือมาปรับเสียงในคอมพิวเตอร์ ปรับให้มันดังขึ้น ปรับให้มันทุ้ม
ถ้าใช้ sound ของผู้หญิงเมื่อแต่งเสียงแล้วเสียงมันก็ยังดูไม่ ไม่น่ากลัวหรือยังไม่สมจริงอย่างที่เราต้องการเราก็ ควรใช้เสียง ผู้ชายแทนให้มีความรู้สึกแบบเออรู้สึกน่ากลัวแล้วก็หลอน แล้วก็ สมจริงยิ่งขึ้นอ่ะ
แบบแล้วมาทำให้มันแบบให้มันก้องหรืออะไรเงี้ยเพื่อให้แบบมันดูเสียงของคนเนี้ยเป็นแบบเป็นคนตัวใหญ่หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อทำให้ดูแบบว่าเป็น sound ที่มาจากแบบเอ่อจุดกำเนิด sound อะไรเงี้ยเป็นแบบมาจากแบบว่าที่ที่แบบคนผู้คนเนี้ยแบบเหมือนแบบคุกคามหรือแบบว่ามีเหมือนแบบมีอำนาจเหนือกว่าแบบอะไรตัวตัวตัวเอกของเราอะค่ะ
เสียงแต่ละเสียงมันจะมีความหมายของมันเองในตัว อย่างเราเปิด เปิดด้วยเสียงนาฬิกา ความหมายของเสียงนาฬิกา มันเหมือนการรอคอยอะไรบางอย่าง แล้วพอมันถึงจุด จุด จุดนั้นอะ ก็คือเป็นเสียงนาฬิกาปลุกใช่ปะ เสียงนาฬิกาปลุกมันทำให้เราเร้าอารมณ์มากขึ้น เหมือนทำไมเราต้องตั้งนาฬิกาปลุกเพื่อที่มันจะเร้าให้เราตื่น แล้วเสียงนาฬิกาปลุกที่เราใช้อะ มันจะเป็นเสียงคล้ายๆ
คล้ายๆเสียงเตือนเวลาของระเบิด นักแสดงแล้วก็ตัวละครตัวเนี้ย มันมีความตื่นเต้นหรือลุ้นหรือที่อะไรจะเกิดขึ้น ต่อไปสักอย่างอะไรแบบเนี้ย
พอมันระเบิดปุ้ม มันก็คือจุดเริ่มต้นของเรื่องของเรา
จะมีบางช่วงที่เราแบบใช้เฉพาะใช้เฉพาะ ambient ในการแบบ ในการปล่อยอารมณ์ให้ตัวละครได้แบบว่า ใช้ความเงียบเป็นในตัว ตัวเล่นกับอารมณ์ของคนดูอะไรเงี้ยค่ะเพื่อเพราะว่าตัวเอกก็อยู่คนเดียวในห้องเงียบๆแหละค่ะถ้าเกิดเราแบบปล่อยให้ปล่อยให้แบบเป็นเสียง ambient อะไรเงี้ยคนดูก็จะเข้าถึงตัวเอกมากขึ้นว่าเขาว่าเขาอยู่คนเดียวแบบมีแค่เสียงบรรยากาศอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ Foley ก็เราใช้เสียงที่อืมคล้ายกับของจริงมากที่สุด
มันคือเสียงธรรมชาติเลยอะเก้าอี้เราก็คือเราก็ใช้เก้าอี้
หวีผมก็พยายามจะหวีให้ตรงจังหวะกับที่นักแสดงหวีมากที่สุดเพราะว่าเหมือนตอนถ่ายมาเงี้ยมันไม่ได้มีเสียงที่เราหวีผมไปอะไรเงี้ยคือเราคิดว่าเสียงหวีผมอะไรเงี้ยหรือแบบเสียงที่ตัวละครเราเนี่ยเออทำอะไรเงี้ยยิ่งมันชัดเจนขึ้นก็ทำให้คนดูยิ่งรู้สึกเอ่อเข้าถึงมากขึ้นนะ
เราจึงทำทุกอย่างให้มันชัดแม้กระทั่งเสียงเสียงไฟที่มันกำลังไหม้อยู่
มีน้ำเอาน้ำพรมได้ของเทียนแล้วก็จุดไฟมันก็จะมีเสียงไฟกับน้ำกระทบกันอ่ะมันก็จะดังก็มีเสียงเกิดขึ้นมันก็เลยทำให้ได้เสียงของเทียนออกมา
ก็ลองปิดเสียงดูดิ มันก็จะเป็นอีกอารมณ์หนึ่งไปเลยอะ
หนังของเราอ่ะมันในในในเรื่องค่ะมันไม่มี dialogue เลยมันไม่มีคำพูดเลยคือมันทำให้แบบมันทำให้คนดูอ่ะไม่เข้าใจว่าตัวละครเนี้ยคิดอะไรทำอะไรต้องการอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะมันไม่มี dialogue พูดเลยแทบจะไม่มี dialogue พูดเลยหรือแบบไม่มีการสนทนาซึ่งกันและกันเพื่อทำให้แบบว่าเกินการตกตะกอนความคิดอะไรอย่างเงี้ยดังนั้น sound เนี่ยก็จะช่วยบอกอารมณ์หรือช่วยทำให้บิวอารมณ์ทำให้คนดูรู้ว่าตัวละครตัวเนี้ยรู้สึกอย่างไรแล้วก็รู้ว่าอะไรจะเกิดเกิดขึ้นต่อไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ทำ sound ให้ดีแบบมันก็จะเป็นการไปเขาเรียกอะไรไปเสริมให้กับบทหนังของเราทำให้หนังของเราดูน่าสนใจมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือซาวก็เหมือนคอยคอไปว่าประมาณว่าคอยอธิบายในส่วนที่บางทีเราอาจจะไม่เข้าใจให้เราเข้าใจมากขึ้นก็ได้
คนคนดูอาจจะคิดว่ามันไม่สำคัญ แต่ถ้าเกิดเราไม่มี sound เนี่ย บางทีเราก็อาจจะไม่รู้ว่าหนังอ่ะมันมีอารมณ์แบบไหน มันจะสื่ออะไร
คือง่ายๆคือ sound เป็นส่วนประกอบส่วนหนึ่งที่สำคัญสำหรับหนังมากค่ะเสียงเทียนครั้งที่สี่